สนับสนุนโดย Lambretta สกูตเตอร์คลาสสิกสายพันธุ์อิตาลี ซี เอฟ Moto รถมอเตอร์ไซค์พรีเมียมระดับ World Class Peugeot Django หนึ่งห้าศูนย์ สกูตเตอร์พรีเมียมจากแดนน้ำหอมฝรั่งเศส ถือว่าเป็นความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจเอามากๆนะครับ หลังจากที่ก่อนหน้านี้มีการค้นพบรหัสสินค้าที่คาดว่าจะเป็น All New Honda Click i รุ่นใหม่อย่างรหัส เค ห้าเก้า ซึ่งก็สอดคล้องกับกระแสข่าวในการอัปเกรดตัวรถแบบทั้งคัน โดยนอกจากรูปร่างหน้าตาที่จะเปลี่ยนไปจากเดิมแล้ว ยังมีประเด็นที่น่าสนใจมากๆในเรื่องของเครื่องยนต์ลูกใหม่กันด้วยครับ สำหรับการพัฒนา All New Honda Click i รุ่นใหม่ในคลาส หนึ่งร้อยห้าสิบ นั้น มีความเป็นไปได้สูงมากๆว่า พวกเขาเองจะไม่ใช้เครื่องยนต์ลูกเดิมอีกต่อไปแล้วนะครับ แต่จะเลือกใช้เครื่องยนต์ลูกใหม่ที่มีชื่อว่า อี เอส พี Plus โดยมันถูกประเดิมใช้กับรถรุ่นใหม่อย่าง All New เอส เอช หนึ่งร้อยห้าสิบ ไอ เป็นคันแรกกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยเหตุผลทางด้านการปล่อยมลพิษของมาตรฐานใหม่ Euro ไฟว์ อันเข้มงวด ทำให้ทางค่ายต้องเลือกแนวทางในการเพิ่มความจุกระบอกสูบเครื่องยนต์เข้ามาชดเชยสำหรับรุ่น เอส เอช หนึ่งร้อยห้าสิบ ไอ คันใหม่ที่วางจำหน่ายในฝั่งยุโรปนะครับ โดยการอัพ ซี ซี มาเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ซี ซี และเพิ่มจำนวนวาล์วจาก สอง วาล์วมาเป็น สี่ วาล์ว แต่ตัวเลขของอัตราการประหยัดน้ำมันนั้นกลับทำได้ดีมากยิ่งขึ้นประมาณหนึ่ง นอกจากในเรื่องของเครื่องยนต์แล้วมีการคาดการณ์ว่าตัวเฟรมรถของ All New Honda Click i รุ่นใหม่นั้นจะมีการใช้เฟรมรถแบบใหม่ด้วย เช่นเดียวกันกับกรณีของรถออโตเมติกคลาสเล็กก่อนหน้านี้อย่าง New Honda Genio และ All New Honda Beat นะครับ ที่ใช้เฟรมใหม่อย่าง อี เอส เอ เอฟ ที่มีน้ำหนักเบาลงกว่าเดิมถึง แปดเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน รวมไปถึงในเรื่องของฟีเจอร์อย่างระบบ Traction Control ที่ถือว่ามีลุ้นอย่างเต็มตัวเลยทีเดียว ที่จะทำการใส่มาให้เพื่อเสริมภาพลักษณ์ความเป็นพรีเมียมสปอร์ต เอ ที ให้กับตัวรถคันนี้มากขึ้น เชื่อว่าในช่วงปี สองพันยี่สิบเอ็ด ข้างหน้านี้นะครับ เราจะได้เห็นความเคลื่อนไหวที่ชัดเจนมากขึ้นของโปรเจกต์นี้กันแล้ว รวมไปถึงความเป็นไปได้ที่จะเปิดตัวกันในตอนนั้น เพื่อรับมือกับว่าที่คู่แข่งหมายเลขหนึ่งอย่าง All New Yamaha Aerox หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ที่จะอัปเกรดฟีเจอร์ต่างๆ มาให้ทัดเทียมกันกับ All New เอ็น แม็กซ์ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า รุ่นใหม่นั่นเอง มารอติดตามกันว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างในท้ายที่สุดแล้ว สนับสนุนโดย Lambretta สกูตเตอร์คลาสสิกสายพันธุ์อิตาลี ซี เอฟ Moto รถมอเตอร์ไซค์พรีเมียมระดับ World Class Peugeot Django หนึ่งห้าศูนย์ สกูตเตอร์พรีเมียมจากแดนน้ำหอมฝรั่งเศส